สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่น้ำนะคะ ที่พัสมนคลินิกสาขานครปฐมนะคะ วันนี้ก็พี่น้ำนะคะมาดูอาการหน้าอกครบ 14 วันแล้วเนาะพี่น้ำของพี่น้ำก็ติดกาวไปด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ติดไปได้ 9 วันแล้วเนาะอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ พี่น้ำเสริมเป็น Motiva 335 cc นะคะ นี่เนินชัดมากนะคะ แล้วก็ทรงสวยมากเลย เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ เป็นไงคะพี่น้ำชอบไหม
ชอบค่ะถูกใจมาก
นี่ค่ะ ของพี่น้ำทำไมตอนนั้นพี่น้ำถึงเลือกทำยี่ห้อนี้เอ่ย
ก็แบบทรงเขาเป็นธรรมชาติด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะอันนี้เป็น Motiva ที่พี่น้ำเลือกเนาะแต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นขนาด
ใช่
400 กว่าๆนะคะแต่พี่น้ำจะทำ335 นะคะ ทรงเขาก็จะเป็นทรงกลมประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะก็จะมีความนิ่มสัมผัสนิ่มนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็เจลเต็มด้วยนะคะตอนทำพี่น้ำจำได้ไหมเอ่ย
จำไม่ได้เลยค่ะใช่
จำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ตื่นมาอีกทีแบบเสร็จแล้วสวยแล้ว
ก็พี่น้ำนะคะเป็นลูกค้าจากราชบุรีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่น้ำถึงเลือกทำที่นี่เอ่ย
คือแบบดูรีวิวแล้วแบบมั่นใจที่นี่ด้วยค่ะทำออกมาสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คุณหมอของเราเป็นแพทย์เฉพาะทางด้วยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะปลอดภัยแน่นอนค่ะ
พี่น้ำตัดสินใจนานไหมคะกว่าแบบจะเลือกทำหน้าอก
ก็ไม่นานมากค่ะถูกใจก็ทำเลย
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะเอฟชุดมาเยอะไหม
<laughs> เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะก็14วันก็จะได้ตัดไหมแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะนัดมาสอนนวดนะคะพี่น้ำแล้วเราก็ทีนี้ก็แต่งตัวแซ่บเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะก็วันนี้นะคะพี่น้ำหนูรบกวนพี่น้ำฝากถึงแบบทุกคนที่แบบกำลังลังเลจะเสริมหน้าอกหน่อยค่ะ
ค่ะก็ สามารถมาสอบถามน้องๆที่นี่ได้เลยนะคะทุกคนพนักงานแบบบริการดีมากค่ะพูดจาเป็นกันเองแบบ เป็นกันเองสุดๆนะคะก็มั่นใจได้เลยว่าที่นี่ทำปลอดภัยแน่นอนค่ะแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้ำมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่น้ำไปพักผ่อนก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ